วันนี้ซิงเกิลล่าสุดนี้นะครับ ATLAS หนุ่มๆเนี่ยเขาก็ได้บรรเลงเพลงบรรเลงหัวใจมาให้เราฟังอย่างไพเราะแน่นอน กับชื่อเพลงว่า เค้ามาก่อนเฮ้ยการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นแบบ ความน่ารักเลยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับหนุ่ม ATLAS กันนะครับผม เห็นไหม ฉันบอกแล้ว แค่เปิดมาก็รู้แล้วว่า คือมันความ The TOYS อะเนาะ อ่ะ เปิดมาดี
พอ บอกตัวเองเอาไว้ว่าฉันต้องพอ ต้องพอ กับการที่หวังดีกับความรัก
โอ้โหพี่เจษดีมาก
ให้กับเธอเท่าไรก็ไม่เคยจบสัก
MV นี้เรื่องของสี ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะแบบ เขาคงเก็บรายละเอียดดีมากเนาะทีมงานอะไรเงี้ยเรื่องของการเกรดสีต่างๆกำลังทำอะไรกัน
คอยส่งไปหาเธอ คนที่ตื่นตอนเช้าส่งข้อความในไอ คนที่คอยบอกรักต่อไปนี้จะไม่มี
อันนี้ เน้นแบบ ซิงค์เนาะ ยังไม่ค่อยมีเต้นเยอะ เน้นแบบนั่งร้องแบบชิลๆตามเพลง โอ้โหพี่โจ ตาย จังหวะนี้ตายได้ โอ้ยแทด น้องแทดคือน่ารักมากเวอร์อ่ะมองใคร รีบปิดเลย โอ้มีอ้อน
ไม่จำเป็นต้องคิดจะพยายามและผิดหวังปล่อยวันพรุ่งนี้เป็นเพียงแค่จินตนาการไม่เป็นไรถ้าเธอจะเดินออกไปและไม่มีการหันหลังขอเป็นแค่ได้มองตาเธอสักครั้งก่อน ตื่นตอนเช้าส่งข้อความในไอจี คนที่คอยบอกรักต่อไป
แต่รู้สึกว่า ซิงเกิลนี้รู้สึกว่าทุกคนมีพัฒนาการด้านการร้องแบบ up ขึ้นทุกคนเนาะแทบทุกคนเลย ไม่มีใคร drop ไม่มีใครแบบโดดไปกว่าใคร รู้สึกมันส่งกันอะ พี่ไนท์มาแล้วพี่ไนท์กู โอ้ ชำเลืองมองนิดๆน้อยๆ
อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟังคงไม่มีทางได้
อันนี้คือต้องไปเรียนแบบว่าปั้น
ฉันได้รักเธอ
ด้วยปะ
ที่เขา
โอ้ ตาย จังหวะเมื่อกี้เจอน้องแท็ไปคือตาย
อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟัง
ก็มากันเต็มๆอ่ะเนาะ
แค่อยากบอกว่ารัก
โอ้ยมีรอยสักด้วยอ่ะเมื่อกี้รอยสักลายอะไรอ่ะผีเสื้อเหรอ
ที่เขานั้นดูแล เธอดี อย่างที่ฉันทำไม่เคยได้
น้องเอลวินก็หล่อเนาะ
อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟังคงไม่มีทางได้บอกแต่ไม่เป็นไร
จบแล้วทุกคน
ไปก็พอ
ATLAS XOXO Entertainment นะครับผมโอ้ยจบสวยมากทุกคนก็ อยากจะบอกว่า ATLAS เนี่ยได้รับกลิ่นอายหรือว่าได้ถ่ายทอดของความเป็น The TOYS มาเต็มๆรูปแบบเลย MV นี้ ก็ รู้สึกว่าเขาจะชูในส่วนของเรื่องของการร้องของ ทีมนี้นะครับผมแล้วก็พัฒนาการเรื่องการร้อง ATLAS รู้สึกว่า จะร้องดีแบบ เหมือนกับอัพตัวเองขึ้นแบบในระดับหนึ่ง ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ ช่วงแรกๆที่ปล่อยซิงเกิลแรกซิงเกิลแรกก็จะมาดูเดือดหน่อยเนาะเป็นแบบ feel ดูเดือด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 มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนมาซิงเกิลนี้ก็ได้เห็น skill ของการร้องที่เพิ่มมากขึ้นก็ดีใจที่แบบ ATLAS ได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนาะแล้วเราก็ดีใจที่แบบ การตอบรับของซิงเกิลเนี้ย คือมันค่อนข้างที่จะมากพอสมควรสำหรับ3ล้านวิวภายใน4สัปดาห์3สัปดาห์ จะ4ล้านวิวแล้วแป๊บเดียวมากๆนะทุกคนดีใจกับ ATLAS ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมา react กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่เข้ามานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยแล้วก็กดคอมเมนต์มาว่าใน EP ต่อไปเนี่ยอยากให้โฟนเนี่ยมา react อะไรนะครับผมวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบอะไรคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะแต่ฉันชอบมากคือน้องแท็ฉันเป็นเมนน้องแท็นะทุกคนใครเป็นเมนน้องแท็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดคอมเมนต์ว่าชอบเหมือนฉันไหมแต่ฉันชอบมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย